ง ซอยกัน ซอยกันได้
ทำเวลาจักหน่อย ส.แทรกเตอร์นะครับ ส.แทรกเตอร์ทำเวลาจักหน่อยครับ ทางพี่น้องแฟนพลัง พี่น้องแฟนพันยัง พี่น้องอย่ามองข้ามความปลอดภัยเด้อท่านเด้อ อย่ามองข้ามโดยเด็ดขาดนะครับ ช่วงที่พ่อแหลนับ ให้สัญญาณนับ ขอให้พี่น้องเบิ่งกันไปนะครับ ชีวิตมีค่ากว่าอันใดนะครับ ถ้าเฮ็ดให้ชีวิตมีค่า ถ้าเฮ็ดให้ชีวิตคือข้าวลีบ มันก็บ่มีค่านะครับ เรียบร้อยแล้วบ่สม บ่ ขึ้นสูงสูง ลงซ่าซ่า ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ พระเอกใหญ่จากมหาชนะชัย ส.ราชวงศ์ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป ไปลูกมา ต้องดีสถานเดียวเท่านั้น
การเดินทางดีมาก
ๆ ทิศทางงาม ล่างมา
ล่างงามๆ ล่างซ่าๆ 40
หยุดใจเดียว
เริ่มตอบรับแล้ว
50
หัวไฟยังเปิด หลายจนเกินไปบ่ เผาลุกท่วม เผาหลายเด้อ จ่อยเอ้ยวันนี้
อย่าพึ่งมาเด้อ ให้บั้งไฟบั้งนี้ฮอดพื้น อย่าตก อย่าตก มื้อแลงค่อยตก
การเผาก็ยังเผายืดเยื้อนะครับ แต่ก็ยังใส่หัวด้อมอยู่นะครับ เผาแล้วเบาเผาต่อไป
ดีครับ
สุดยอดนะครับ
บินสูงมากๆ นะครับผม
หางดี ลุ้นกันไปบาด เลข
สุดยอด
410 วินี่
ของการเดินทางนะครับ 70 กับ 10 วินะครับผม เลขกำกับนะครับผม
7 นาทีจังสิได้สุบาท
สร้าง
มานะครับ
ตอนนี้กำลังได้ 2 นาที
เหลืออีก 5 นาที
เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
370 ถึง 410
แต่ความเบามือครับ กลุ่มนี้ช้าแล้วครับเด้อ ช้าแล้วเด้อนะครับ กลุ่มนี้นะครับ
กลุ่มออฟเดต
ฝนสิตกนะครับผม มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วครับผม
บางๆ เนาะ
150 ผ่านไป
ข่อยได้จับไมค์เข้ากับบัญชีนี่ โอ้ เฮ็ดงานหนักครับ
วางไว้ทีละ
ว่าแน่สุพี่
เออ ไปจับเฮ็ดหยัง พี่มาจับเกิบพี่
มันๆ นะ ศ.ราชวงศ์
ลงเบาๆ ลงเบา
ๆ หางด้านซ้าย
หัวด้านขวา
เดี๋ยวเราฟังเวลาสุดท้ายนะครับผม
ครับตอนนี้
400
400 ครับผม เลขที่พี่น้องคุยกันนั้นกินของบัตร
410 วิ
ครับ ครับผม
เอาเลยนะพี่ เอาเลยนะ
ครับ ครับ สบายใจนะครับ เบาดีมากๆ อย่างทำเวลา ตามลงมา เติม 424
ศ.ราชวงศ์นะครับผม 424 นะครับผม
ลาทางอื่นมาปุ๊บลง
ใสสะอาดนะครับผม 424 นะครับผม ส่วนประธานตอนนี้คือทีมงานของตาพันเปอร์เซ็นต์นะครับผม 70 10 วิคือกันกับ ศ.ราชวงศ์นะครับผม เลขกำกับนะครับ
ครับ ช้างเผือกฐานที่ 1 แอดเทวดาฐานที่ 2 ซ่อมบุรีฐานที่ 3 กับเล่นฐานจุดที่ 9 ครับ หลังจากนั้นโด่งดังฐานที่ 1 หนุ่มนาจรวยฐานที่ 2 กทมฐานที่ 3 ตาพันเปอร์เซ็นต์ จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป เบาไปลูกเบาไปเบาไปเบาไปต้องครับต้องครับ เออ อ่ะ ถึงทิศทางลมอยู่ดอก
เป็นอยากเอาหางออกมาเล่นนอกคนในเด้อตามาเนี่ย มันหมุนแต่อยู่ในกองเลยรอบหนึ่ง หมุนพลิกเทิร์นรอบจะขึ้นไปหางเลยเต่าไปเลย
อ่ะเบิ่งกันไปนะครับ
ดึงโตจักหน่อยครับผมสำหรับตา1,000%นะครับผมแต่ก็ไปได้นะครับผม มากหน่อยซ้ำใดนะครับผมเดี๋ยวรอฟังเวลา สุดท้ายจากกรรมการนะครับผมสำหรับทีมงานของตา 1,000%
เป็นบั้งไฟไปถึงทิศทางลมพี่น้องพี่น้อง
หางเก้าได้ดูแผล ครับผม เบิ่งเลยนะฮะเบิ่งมาเรื่อยๆ ตอนนี้ได้40แล้ว
ขาวขาวที่แจ้งนะ ขาวที่แจ้ง
50ผ่านไป ครับตรงนี้ 80ไปหา400เนี่ย เอาบาน
แพ้บ่เป็นครับผมสำหรับตา 1,000% นะครับผมเบาแห้งครับ
แล้วตอนนี้ 65ตอนนี้70นะทางนอกไปได้
ผ่านเกือบแล้วครับผมตอนนี้
จับเวลาได้พี่น้องเด้อ80ประมาณแล้วนะ สบายสบายนะครับเห็นนักการนะครับท่านนี่
เบิ่งในช่องในช่องนะครับ
ตามมา ต้อง390
เจ้าได้เสยนะครับผม390คะแนนนะครับผม
สุดยอด
ครับพลาดบอกเลยว่าพลาดอยากได้หลายโพดครับ
เอา
เจอกันครับ
ไม่
บังหน้ามือกันครับเจอกันไหมครับมือกันครับ
เดี๋ยวพอกันอีกบางนาครับผมมืออื่นนะครับผมสำหรับ ตา1,000%นะครับผมมืออื่นสิมีแก่มือนะครับผมสำหรับตานะครับอีกบังหนึงนะครับผม เพราะว่าเหลืออีกมือหนึงนะครับผม
บ่ได้ก็จังเอา
เพราะว่าเสียตาเสียเอาเขามาอีกบังหนึงอยู่นะครับผม
สิ่งที่บ่ถูกต้อง
ครับ